สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิงเพจยนต์นะคะ ในช่องของเปิดโกดังรถเก๋งนะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะแคปยกสูงชุดแต่งรอบคันปีใหม่เลขไมล์น้อยๆคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงที่เลยนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวสีดำดุดันกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปไปใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Nissan Navara Cab Black Edition สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีดำนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Nissan นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสี่ห้าเก้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light สวยๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของเขาสวยๆไม่มีริ้วรอยนะคะ มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้า อ่ะ ยางปี สองพันสิบแปด นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแม็กสีดำสวยๆมาให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ สังเกตกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์สวยๆลวดลายของเขาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อคันเข้ามาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบออโต้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีแดงสวยๆนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้นะคะ ได้เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้กับคุณลูกค้า ด้วยนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางแน่นอนมาพร้อมกับเบาะสีดำสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เขามีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่ของมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระบะแคปเปิดข้างยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะสำหรับคันนี้นะสวยๆสนใจนะคะ โทรหาพิงได้เลยนะคะ นี่ลูกค้าสแกนได้เลยนะคะ แผ่นเพจของเขาทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่น ห้าร้อย กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ จอทัชสกรีนมาให้นะคะ เล่นวิดีโอได้ วิทยุได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ หน้าจอสวยๆ กว้างนะคะ น่าใช้งานหน้าจอใหม่ๆให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทให้กับคุณลูกค้า มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วย นะคะ คู่มือต่างๆครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานมีช่องวางของมาให้นะคะ แอร์เย็นสบายนะคะไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้า สะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนสูงสุดกันไปเลยนะคะ ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์แล้วก็ตัวบาร์ของเขาตัดกับสีตัวรถมาให้ นะคะแม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ สติกเกอร์สวยดุดันเลยนะคะ Black Edition นะคะ ชุดไฟท้ายของเขา จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กันชนด้านหลังนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเบรกดวงที่สามมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยดุดันนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง สี่ บานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้ยางปี สองพัน สิบเก้า นะคะ เรามีการเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้กับคุณลูกค้านะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย นะคะ เสียงเครื่องนิ่งๆนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงเบอร์พิงศูนย์แปดสองนะคะ เจ็ดศ ศูนย์สี่สามสองห้าสาม นะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นครบเครื่องชุดแต่งรอบคันนะคะ สนใจโทรหาพิงค์ด่วนหรือเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เอาไปใช้งานกันเลยนะคะ กับโปรโมชั่นขับฟรี สี่สิบห้า วันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ วันนี้เลยคลิปนี้ห้ามพลาดพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เป็น Nissan Navara Cab Black Edition สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า สองจุดเก้าเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ